พี่กระจังสวัสดีครับ อ่ะยังไม่มาอ่ะตอนนี้ตลาดหุ้นปิดแล้วอ้าว ปิดลบไป1จุดนะครับตอนปิดไป 1,625.27 จุดมูลค่าการซื้อขาย 105,000 กว่าล้านบาทนะครับอ่ะพี่กระจังมาแล้วสวัสดีครับพี่กระจัง
ครับผมสวัสดีครับ
ว้าววันนี้ตลาดปิดลบอะพี่
ครับผมก็ ภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่ามันยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะครับแม้ว่าวันนี้จะปิดลบไป1จุดก็ตามนะครับแต่ว่า สาเหตุที่ ทำให้ดัชนีเนี่ยมีความผันผวนในวันนี้ก็เนื่องจากว่าวันนี้ตัวเลขตอนเย็นนะครับมันจะมีตัวเลขของตัว CPI นะครับคือเป็นตัวเลข วัดดัชนีเงินเฟ้อภาคผู้บริโภคของทางสหรัฐนะฮะ
ครับ
ที่เขามีทาง consensus เนี่ยมองว่าน่าจะ บวกขึ้นไปประมาณ 4.7% นะครับซึ่งตรงนี้แสดงเห็นอะไรก็แสดงให้เห็นว่า ตัวเงินเฟ้อของสหรัฐจะมีการเร่งตัวมากขึ้นแล้วกระทบยังไงต่อก็กระทบว่าเฟดมีแนวโน้มอาจจะขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าลดการใช้วงเงิน QE นะครับซึ่งแน่นอนถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นมันก็จะไปเหมือนช่วงกับ ที่หลังจาก Hamburger Crisis ไม่รู้จำกันได้หรือเปล่าช่วงนั้นจะทำให้ fund flow เนี่ยค่อนข้างมีความผันผวน นะครับนั้นตรงนี้นั้นคุณก็มีความกลัวนะครับว่าตัวเลขเย็นนี้จะออกมาแล้วไม่ค่อยดีก็คือมีการปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับก็เลยมีการลดพอร์ตลงมานะครับแต่ว่าโดยภาพรวมต้องบอกว่าของเรายังอยู่ในทิศทางแนวโน้มขาขึ้นนะยังไม่ได้เปลี่ยนใจนะฮะ
ครับ ครับ ขึ้นของเราเนี่ยแนวต้านด้านบนนี่ พี่กระจังมองเท่าไหร่ครับ
โอเค มองไว้ที่1640แล้วก็1680นะครับ
1640 1680
ใช่ครับ
แต่ถ้ามัน ได้ครับพี่อ่ะ
ตรงไหนตรงหลุดจุดไหนถึงจะมองว่าไปไม่ถึงละนะฮะ1580ครับ
ใช่ใช่ 1582โอ้ยต้องย่ออีก40 เกือบ 40 จุดน่ะ
ประมาณ 40 จุด ทำไมถึงต้องเป็นเลเวลนั้นเลเวลนั้นเนี่ยถ้าใครตี trend line เป็นนะลองไปดูในส่วนของตัว SET Index นะฮะ
ครับ
มันจะเป็นเส้น trend line เฉียงลงมาเลยแล้วจะอยู่ประมาณแถวเลเวลนั้นเลยฮะ1580เลย
อืม ครับพี่
ก็ตอนนี้ก็ใกล้ๆตรงนั้นแหละนะครับ1590 1580เนี่ยแถวเนี้ยก็แล้วกันนะฮะถ้าไม่หลุดแนวนี้ก็มองว่า ยังมองเป็นแนวโน้มขาขึ้นต่อนะ
ครับพี่อ่ะถ้าพี่กระจังมองเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่แล้วทีเฟกล่ะครับวัน
TFEX ก็ยังมองโดยรวมก็ยังมองเป็นให้เปิด long นะช่วงย่อนะครับ
ทีเฟกเปิดลอง ครับผม
ครับผมก็เปิด long ช่วงย่อนะครับว่าตอนนี้โมเมนตัมของ ตัว indicator มันเริ่มมีสัญญาณของการทำ divergence อ่อนๆให้เราเห็นแล้ว divergence อ่อนๆ
ตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวนะ
ตรงไหนนะครับก็ จากเดิมนะครับไปดูตรง high ที่เขาเคยทำไว้ตอนเดือน23เดือน23เดือน11โทษทีครับ26นะ26เดือน11
23 ครับ
โซนตรงนั้นนะครับจะเห็นว่าตัว RSI อยู่ที่76
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยซึ่งตอนนั้นตัว high เขาอยู่ที่957นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย high เขาอยู่ที่ 982แต่
ครับ
RSI ไม่ถึง70เห็นไหมฮะ
ขอวันที่ทีครับ
วันที่นะครับวันที่26เดือน11
อ่า
จะเป็นแท่งสีแดงๆยาวๆ
26 เดือน นั่นนะครับนั่นแหละ
ครับ RSI จะอยู่ที่76
ครับผม
แล้วก็มาดูวันนี้เลย
วันนี้นะครับ
วันนี้ High อยู่ที่9ปิดไปที่982ซึ่ง High เขามากกว่าวันนู้นไอ้วันที่26เดือน11ก็คือวันนั้นมัน
ครับ
High ที่957
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น High มันยกขึ้นคือราคามันยกขึ้นราคามันทำ High ขึ้นได้
อืม
แต่ High ของ RSI ไม่ยกเห็นไหมฮะ
อ่าอ๋อใช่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  อ๋อโอ้นี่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 เข้าใจกันง่ายๆเลยนี่นี่เห็นไหมน้องตีเอาลูกศรชี้ให้พี่ดูนะ
เห็นไหมฮะมันมีการ
เห็นไหม โอเคครับพี่กระจังเห็นเลยเห็นภาพเลย
มันมีการทำ divergence อ่อนๆนะฮะถามว่า divergence อุ๊ยฉันต้องกลัวต้อง short เลยไหมไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าการเล่นในช่วงนี้แน่นอนคนที่เขาเล่นสัญญาณเทคนิคเขาก็จะกลัวถูกไหมฮะเพราะว่ามันเกิด
ครับ
divergence เพราะฉะนั้นเขาจะเล่นสั้นขึ้น
อืม
เพราะนั้นแน่นอนเรื่องของการพอมีคนนึงบอกว่าฉันกินคำเล็กฉันก็ซอยสัก5จุด10จุดฉันหนีซอย5จุดปุ๊บเนี่ยตลาดมันจะแกว่ง
อืม
มันจะ
อ๋อ
เขาจะความหมายเนาะคือพอผู้เล่นเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยตรงนี้มันฉันก็เสียวนะ
ครับครับครับ
divergence เดี๋ยวเกิดวันไหนวันหนึ่งมันปึ้งลงมา
เออใช่ มันเทตู้มลงมา
เขาก็ไม่รู้ถูกไหมเพราะนั้นเขากำไรปุ๊บเขาออกกำไรปุ๊บเขาออกเพราะนั้นตลาดมันจะเป็นอย่างเงี้ยเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก มันก็จะผันผวนประมาณนึงเนาะ
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็ช่วงนี้ก็ ประมาณนี้แหละนะครับทิศทางยังเป็นขึ้นแต่ก็ต้องกินคำเล็กลงนะฮะ
ครับผมถ้างั้นจุดระวังต้องระวังที่ตรงไหนอะถ้าเกิดมันย่อลงมา
โอเคจุดระวังนะครับก็คือว่าโลของรอบนี้นะครับประมาณ965
965
ถ้าหลุดตรงนั้นก็ ใครที่มี position long ก็คงต้องปิดนะฮะแล้วใครที่เป็นฝั่งขาแช่งขา short ก็ไปดูการเปิดแถวนั้นอีกทีหนึ่ง
<laughs> หลุดปุ๊บคัดได้อ่ะ ได้เอ้ยหลุดปุ๊บ short ได้เออ
หลุดปุ๊บ short ตาม
short ตามได้ครับได้เลยอ่ะทองคำครับพี่รบกวนทองคำหน่อย
ทองคำก็ยังไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวนะฮะช่วงนี้ก็ยังเป็นลักษณะย่อลองอยู่นะครับแม้ว่าวันนี้จะย่อลงมาประมาณ7จุดนะไอ้7เหรียญนะแต่ว่าก็ยังอยู่ในทิศทาง ช่วงกลับตัวแบบตัว W ขึ้นไปนะฮะแต่ว่าเน้นเป็นเรื่อง
W โอเคอ๋อ
ตัว W ใหญ่
ไอ้ bottom สองจุดข้างล่างใช่ไหมเนี่ย
ใช่ถูกครับ
อ่าเป็น W
เป็นช่วง W ใหญ่นะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้ก็คงต้องเป็นลักษณะของการ ย่อลองมากกว่า
ครับ
คือเราจะไม่ไล่ราคานะครับสาเหตุเพราะอะไรครับเพราะว่า indicator RSI กับ MACD เนี่ยมันลงคือแนวโน้มรวมเป็นขึ้นถูกไหมแนวโน้มใหญ่เป็นขึ้นแต่ว่า
อ่า
indicator มันลงแสดงว่า
อ๋อ
มันน่าจะมีโอกาสการพักตัวระยะสั้น
มีโอกาสพักตัวครับ
โอเคไหม
ครับพี่
เหมือนมาสอนหนังสือยังไงไม่รู้เลย
โอ้โหดีมากเลยอ่ะชอบอ่ะ
<laughs>
ผมชอบอ่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ย
เออ
เราเน้นเรื่องของการย่อลองนะฮะ
อืม
ดูที่โลของเขาก็คือ1865 1870แล้วกัน
ครับ
ตรงนั้นนะฮะเป็นจุดย่อลองนะครับแล้วก็ถ้าหลุด1860 cut loss นะฮะ
ครับผมได้เลยครับมาเมื่อเช้ามีหุ้นแนะนำ
ใช่ครับผม
อ่ะ
ก็กลุ่มหลักที่เราแนะนำคือโรงไฟฟ้ามาก็เรียกว่าแนะนำเกือบทุกโรงแหละวันนี้นะครับ
<laughs> ครับ
ต้องบอกแบบนี้เลยเพราะว่า ผมดูแล้ว กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ยังไม่วิ่งเลย
อืม
นะครับถ้าเทียบกับกลุ่มอื่นนะครับเช่นกลุ่มพลังงานขึ้นมาแล้ว
อืม
แบงค์ขึ้นไปย่อลงมาแล้วนะฮะ ค้าปลีกมาแล้วนะฮะมาแล้วโรงพยาบาลยังวิ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติ ตลาดดัชนีจะขึ้นผมคิดว่า มันน่าจะต้องมีการหมุนกลุ่ม หมายความว่าไงหมายความว่ากลุ่มที่ผมพูดไปกี้เนี่ย ในเมื่อตัวหุ้นต่างๆหุ้นเซ็ตร้อยก็แล้วกันนะที่อยู่ในกลุ่มพลังงานค้าปลีกโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นกลุ่มที่มันได้ดัชนีขึ้นมา
ครับ ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว upside มันเริ่มจำกัด หมายความว่า target price มันใกล้จะถึง target price ราคาพื้นฐานนะฮะ
ครับ
นักลงทุนที่เป็นกองทุนที่เป็นแบบไม้ใหญ่ๆเขาจะเริ่มชะลอ เข้าใจความหมายเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องหากลุ่มใหม่เล่น
อืม
งงไหมไม่งงเนาะ
ไม่งงไม่งงไม่งงครับ
ก็คือเหมือนกับว่ากลุ่มนี้ upside เหลือน้อยหากลุ่มใหม่ที่ upside เหลือเยอะ
ครับ
นะครับซึ่งผมก็มองไปนู่นนี่หาละมี2กลุ่ม ICT กับโรงไฟฟ้านี่แหละ
กลุ่ม ICT กับโรงไฟฟ้า
ใช่แต่ว่า ถ้าถามว่า ICT จะวิ่งได้แรงไหมผมก็ว่ายังถ้าจะวิ่งนะมันก็มีตัวเดียว2ตัวอ่ะ InTouch Advance เนอะถ้าจะวิ่งถูกไหม
ตัวแม่กับลูก
มันก็ดูน้อยไปถูกไหมฮะ
ฮะ
กลุ่มที่มันพอจะ ดันดัชนีได้มันก็คงจะต้องเป็นกลุ่มนี้แหละโรงไฟฟ้านี่แหละแล้วก็ไปดูกราฟหลายๆตัวเนี่ยมันอยู่ในโซนของการสะ เขาเรียกอะไรโซน ช่วง สะสมอะช่วงสร้างฐานช่วงสร้างฐานราคานะครับมันอยู่ในเลเวลที่
ครับ อืม
ค่อนข้าง downside ไม่เยอะมากต้องบอกแบบนี้นะครับก็เลยมาแนะนำว่ากลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่
ครับ
น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ติดอยู่ก็ดูจังหวะทยอยซื้อถัวเฉลี่ยใครที่ยังไม่มีก็ดูจังหวะในการทยอยซื้อสะสมเช่นกันนะครับ
ซื้อได้ทุกตัวเลยเหรอพี่กระจัง
4ตัวใหญ่
อะไรวะ
4ตัวใหญ่ B Grim
บีกิม
GPSC EA
GPSC
แล้วก็ Gulf Energy
EA กราฟ
4 ตัวใหญ่ครับ
อ้าว ครับ อืม อ๋อโอ
แต่ถามว่าตัวไหนที่พอจะได้ลุ้นที่สุดถ้าดูตามจริงๆถ้าดูกราฟมันคล้ายๆกันหมดนะ
ให้ผมเดาพี่กระจังต้องตัวนั้นแน่ๆเลย
ฮะก็คงต้องเลือกตัวที่มีรถไฟฟ้าด้วย
<laughs> ว้า
ใช่ไหมเพราะเป็นธีมที่ผมพูดตั้งแต่ต้นปีมาแล้วถูกไหม
ครับ
ทุกคนก็รู้กันว่า กัจจัง มองเรื่องของรถไฟฟ้านะครับแล้วตอนนี้เป็นไงฮะรัฐบาลออกมาอย่างที่ผมบอกแล้วนะก็คือออกแผนออกมาชัดเจนมากเพราะนั้นแน่นอนครับรถไฟฟ้า
ครับ อืม
คุณยังได้ยินแบบเนี้ยอีก 3-4 ปีสบายๆแน่นอน
อืมครับ
นะฮะก็เลยมองว่านี่แหละนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะเล่นบีกริม กัฟเอเนจีอะไรพวกเนี้ยที่มันไม่ได้เกี่ยวกับพวกรถไฟฟ้าผมว่าก็เล่นได้มันเวลามันมามันผมว่ามันมาทั้งกลุ่ม
ครับ
นะฮะ
แล้วทำไมไอ้พวกตัวใหญ่ๆอย่างพวกลาดเอ็กโก้อะไรพวกนี้พี่กระจังไม่แนะนำเหรอครับ
พวกนี้มันไม่ได้มีรถไฟฟ้าไงฮะ
อืมเอาแต่เขาก็โรงไฟฟ้านะ
อีกอย่างคือ เข้าใจแต่ว่า เขาเรียกอะไรแบบ คือด้วยความที่สามเกลอพวกเนี้ย 3-4 เกลอพวกเนี้ย
<chuckles>
มันเคยวิ่งด้วยกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลามันจะมาส่วนใหญ่มันก็จะเอาพวกที่เคยวิ่งด้วยกันมาด้วยกันเข้าใจความหมายเนาะ
อืมครับใช่ใช่ใช่ อ่าครับผม
ส่วนใครอยากจะเล่นเอ็กโก้เล่นลาดบุรีก็เล่นได้ครับแต่มันก็จะ
อืม
มันก็อาจจะช้าหน่อยหรือไม่ค่อยตามเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่า
ครับ
ถ้าไหนๆเล่นแล้วก็เล่นตามเพื่อนไปจะดีที่สุดเนาะ
ครับ ได้ครับอ้าวตัวไปมาๆเราคุยเรื่องโรงไฟฟ้าอ้าวแล้วหุ้นแนะนำนะครับพี่
หุ้นแนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งคือตัวพอร์ตครับ
อา
ต้องบอกว่าตอนช่วงเช้าตอนที่ผมแนะนำอยู่ 3.20 บาท แนะนำปุ๊บวิ่งไป 3.30 บาท ผมก็ไม่รู้ว่าใครจะเล่นเน็ตไม่เน็ตผมก็ไม่รู้ผมไม่สามารถรู้เหมือนกันเอาแต่พูดตรงๆนะผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า
ย่อ ครับ
story มันถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายมาปิดราคาที่ผมแนะนำนี่แหละ
อืม
3.20 บาท ถามว่าเสียทรงไหมก็ไม่ได้เสียทรงอะไรนะครับเพราะว่ามันก็ปิดเหลืองๆนะครับเพียงแต่ว่าพวกขาซิ่งขาเก็งกำไรเขาคงแบบ
อืม
นั่นแหละด้วยความที่ภาวะตลาดมันเป็นแบบเนี้ยคนกลัวๆกล้าๆพอเห็นตัวอื่นไหลก็ไหลกันตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อื
แต่ story ก็ยังโอเคนะครับไม่ได้มีอะไรก็
ม อา
ผมยังมองเรื่องของราคาหุ้นเนี่ยมัน laggard กับเพื่อนเขาก็คือ NYT นำยง
อืม
แต่ว่าธุรกิจมันคนละธุรกิจนะคือมันเป็นท่าเรือเหมือนกันแต่มันทำธุรกิจคนละแบบ
ครับ อุ๊ยแต่มันทรงมันคนละแบบกันเลยนะพี่ดูกราฟอะ
นะฮะต้องบอกแบบนี้ ถูกต้องก็ถึงบอกว่า NYT มันพุ่งเป็นจรวดขึ้นไปแล้วแต่ว่าตัวนี้ไม่ไปไหนเลย
ครับ อืม
ผมก็มองว่านี่แหละมัน ดูแล้วมันน่าจะ laggard นะ
ตัวพอร์ตนะ
ถูกไหม ถูกไหม
ครับ
ผมมอง laggard นะเพียงแต่ว่าโอเค ถ้าเรามองแล้วมันผิด มองแล้วผิด
<laughs> นั่นกำลังจะถาม
3 บาทคุณต้องหนีนะ
อาคลาส3 บาท
แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่าผมนะว่าผมมองผิดเนาะ
อืม มันก็ต้องแหมมันก็ต้องมีจุดเราเฝ้าระวังกันไว้บ้าง
โอ้เนาะนะครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงหลังๆก็ต้องบอกว่า ก็มันจะเป็นอย่างนี้นะไอ้ช่วงวันแรกๆที่แนะนำมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะผันผวนอ่ะมันมีบางท่านที่แบบเข้ามาเล่นเก็งกำไรอะเนอะเรา
ครับ
ก็ต้องยอมรับเนาะคนที่ฟังตอนเช้าอะไรกันไปอะเนาะแล้วมันก็ขายลงมาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างที่ผมมองเนี่ย
ครับ
มันน่าจะค่อยๆดีขึ้นในช่วง Q2 Q3 นะครับเพราะว่าผู้บริหารเขาก็ออกมาให้ข้อมูลไว้เหมือนกันว่าปีนี้เขามองโต
ครับ
15%
ครับพี่
นะครับ
อ่ะบอยถามพี่ๆนักวิเคราะห์มาทุกท่านแล้วอยากฟังความคิดเห็นของพี่กระจังเหมือนกันว่าไอ้กลุ่มเรือที่มันขึ้นมาเนี่ยครับพี่กระจังมองไงบ้างครับ
ครับผม โหจริงๆต้องบอกว่า เกิน
หืม
มันวิ่งจนตกใจอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าต้องบอกแบบนี้นะครับแต่ว่าถามว่า
เออ
มันดีไหม Q2 เนี่ยยังไงยังคงดีอยู่เพราะว่าค่าระวางเรือเนี่ย มันขึ้นมาเขาเรียกอะไรมันขึ้นมาถึงจุดที่เขามีกำไร
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ย TTA P เชียอะไรเนี่ยผมเชื่อว่ามีกำไร นะครับแต่ถามว่ากำไรเนี่ยจะกลับไปเหมือนปี15 ปีที่แล้วที่แบบโอ้โหกำไรทีเป็นพันล้านอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่
ครับ
โอ้แต่ราคาหุ้นนี่มันก็
โอ้โฮบอกเลย
อีกแบบหนึ่งเลยเนาะโอ้นะครับเพราะนั้นถามว่าเล่นได้ไหมก็คงยังเล่นได้อยู่แต่ว่าเป็นหน้าของการเก็งกำไร
ตัวไหนที่มันน่าจะเล่นยังพอเล่นได้เก็งกำไรได้ครับพี่
ถ้าถามว่า คือจริงๆต้องบอกว่ามันเล่นได้หมดไม่ว่าจะเป็น
อ่า
TTA P เชียหรือตัว RCL แต่ผมไม่ได้บอกให้ซื้อลงทุนนะฮะ
ครับ อ่าครับ
ตรงนี้เกินจุดลงทุนมาไกลมากๆแล้วต้องบอกแบบนี้เพราะนั้นตรงนี้คือเป็นลักษณะการเก็งกำไร
ครับ อืมเก็งกำไร
แบบมีจุดคัทลอส
งั้นพี่กระจังดูให้หน่อยสิ
ได้ครับก็ ตัวแรก TTA ก็แล้วกันนะฮะ
ครับ
TTA เนี่ยมี วันนี้เบรกแนวต้านเดิม 18.6 ขึ้นมาแล้ว
ครับ
เพราะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นแนวรับเลยครับ
ฮะ
18.6 แนวรับ
รับ 18.6
ใช่ครับ
ครับ
แนวต้านประมาณ 19.5 ถึง 20
ต้าน 19.5 ถึง 20 ครับ
ครับแล้วถ้าหลุด 18 ก็ตัวใครตัวมัน
หลุด 18 bye bye โอเคหลุด 18 สละเรือมา
พีเชียด พีเชียดเช่นกันวันนี้ break high เดิมขึ้นมานะครับ 20.4 เพราะฉะนั้น
พีเชียส
20.4 คือแนวรับ
20.4
แล้วถ้าหลุด 20 ก็ตัวใครตัวมันเหมือนกัน
หลุด 20 สละเรือ
ครับส่วนแนวต้านมองแถว 21.5 นะฮะแล้วก็ 22 บาท
21.5 22 ครับ
ครับส่วนสุดท้ายเนี่ย RCL ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ ผมว่าโอ้โหมันวิ่
อือหือ
งจนผมต้องไม่กล้าแนะนำเอาตรงๆนะเพราะว่าราคาหุ้นมัน โอ้โหโอ้บอสแล้วบอสแล้วบอสไม่รู้จะละบอสยังไง <laughs> คือก็คงต้องบอกย้ำนะคือว่าเล่นก็เล่นได้เนาะแต่ว่าก็คงเก็งกำไรก็พออะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็อันนี้นะครับถ้าหลุด60นะครับก็แน่นอนนะครับตัวใครตัวมัน
หลุด 60 สละเรือ
นะครับแนวรับมองไว้สัก62 บาท
รับ 62 ครับ
ครับแล้วก็แนวต้านประมาณสัก66ถึง67
ต้าน 66 ถึง 67 อ่ะแต่ว่าพี่ๆนักลงทุนพี่ก็แจ้งบอกแล้วนะครับ
ใช่
กลุ่มเรือที่บอกมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าลงทุนนะ
มันเลยจุดลงทุนมาแล้วนะ
ครับผมแล้วอย่างอมตะล่ะพี่กระจัง
อมตะโอเคเลยนะครับถ้าดู story
ฮะโอเคยังไง
ถือว่าดีนะต้องบอกแบบนี้นะเพราะว่า ตอนนี้เราฉีดวัคซีนได้วันละประมาณ 3-4 แสนคนนะ
อ่ะถูก
ถ้าเป็น speed ตามนี้นะ ปลายเดือนนี้นี่เรามีเป็นล้านคน up ขึ้นไปนะหลาย 3-4 ล้านคนเลยนะ
อ่ะถูกครับ
เยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอน เมื่อคนหลายๆคนเนี่ยเขามีภูมิคุ้มกัน การแพร่ระบาดมันจะค่อยๆลดลง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ความคาดหวังเรื่องของการเปิด ประเทศการเปิดระบบเศรษฐกิจมันจะตามมา
ครับ
ซึ่งตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ได้รับประโยชน์เต็มๆเลยต้องบอกแบบนี้ปีที่แล้ว
อืม
ขายนิคมเรียกว่า ปาดเหงื่อเลยกว่าจะคุยสักคนหนึ่งมาซื้อนิคมปีนี้
<laughs> จริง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 
<laughs> เข้าใจความหมายเนาะ
ครับครับ
ก็ ขนาดคนในประเทศยังไม่กล้าจะเที่ยวคนต่างประเทศที่ไหนเขาจะมาลงทุนอะไรเงี้ยก็
อืม
ต้องยอมรับกันว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะแต่ปีนี้ถ้าสมมุติเราฉีดวัคซีนแล้วเปิดประเทศได้เร็วเท่าไหร่ผมเชื่อว่าความมั่นใจของนักทุนก็จะกลับมานะครับประกอบกับทางรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างสนับสนุนในส่วนของพวกอุตสาหกรรมรถยนต์เป็นพิเศษโดยเฉพาะ
ครับ
EV ผมก็เชื่อว่าแน่นอนนะครับมันก็มีการย้ายฐานการผลิตพวกซัพพลายเออร์อะไรพวกนี้เข้ามานะครับเพราะนั้นก็
ครับ
ผมว่า story ดีนะฮะ
อืม
ใช้ได้แล้วก็ตัวอมตะ เวียดนามเนี่ยก็ ยอดขายที่ดินนี่ถือว่าโทษทีไม่ขายที่ดินขายนิคม
ครับ
นะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าทางเวียดนามเนี่ยเขาเศรษฐกิจค่อนข้างบูมกว่าเราเยอะนะฮะ
อืม อืม ครับพี่เอ้ยอย่างนี้ทางเทคนิคนี่เป็นไงบ้างพี่
ทางเทคนิคเนี่ยก็แนวรับเนี่ยประมาณสัก 19.4 นะ 19.4 19.2 ประมาณแถวโซนนี้นะครับ
19.4 19.2ครับ
ครับส่วนแนวต้านก็วันนี้ไฮเดิมเลย 20.5 นะฮะ
20.5
ครับผมแล้วก็ถ้าหลุด 18.5 อันนั้นเป็นจุด cut loss
หลุด 18.5ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูทรงแล้วเนี่ยถ้า story ดีๆอย่างนี้ ถือลงทุนได้เลยใช่ไหมพี่
ผมว่าน่าสนใจนะเอาตรงๆเลยที่ว่าน่าสนใจเลยตัวนี้นะฮะ
ครับได้
น่าสนใจที่จะลงทุนนะครับก็อย่างที่บอกคือเรามองเรื่องเปิดเมืองแล้วก็นักทุนต่างชาตินะครับทยอยเข้ามา
อืม
ลงทุนนะครับแล้วก็ปีก่อนเนี่ยจริงๆผมเชื่อว่ามันมีดีลนะแต่ว่าดีลมันไม่ดัน
อืม
เพราะมันเรื่องของโควิด เพราะนั้นปีนี้ถ้ามันคลี่คลายได้เร็วเท่าไหร่ผมเชื่อว่าไอ้พวกดีลเก่าๆพวกเนี้ยมันก็ย้อนกลับมานะฮะ
ครับ
หรือถ้าใครที่บอกว่าโอ้ ปวดหัวนะดูหุ้นพวกนี้ก็โรงไฟฟ้าอย่างที่ผมบอก
<laughs> คือจะบอกว่าอมตะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าพี่ๆทาง Business Line Life ที่เป็นสมาชิก VIP เพราะเราได้สัญจรไปที่โรงงานเป็นที่อมตะตรงชลบุรีครับได้ไปพูดคุยกับคุณวิบูลย์
อืม อืม ครับผม
จะรู้
โอ้ CEO เลย
เลยว่า story เขาเป็นยังไงบวกกับถ้าได้ฟังพี่กระจังวันนี้
อืม
บอกว่าน่าจะมีประโยชน์น่าจะมีประโยชน์แน่ๆ
เหมือนกันเลย <laughs>
นะครับอ่ะบวกกับยิ่งเมื่อช่วง ต้น เดือนที่ผ่านมาชาว VIP น่าจะรู้นะครับ <laughs> ถ้าไม่ยังไงลองย้อนกลับไปดู นะครับอ้าวพี่กระจังมีพี่ๆถามพอพี่ๆกระจังแนะนำพอร์ตอ้าวแล้วนำยงล่ะ
เอา
มันไม่ดูเหรอ
ก็ ไม่ใช่ไม่ดูดำยงเขาวิ่งไปแล้วผมหาตัว laggard ลองบอยลองสังเกตดีๆช่วงนี้
<laughs>
หน้าหุ้นเขาเปลี่ยนนะ
ยังไงครับ
หมายความว่าแต่ก่อนเนี่ย ถ้าจำกันได้ตอนช่วงครั้งแรกเลยที่หุ้นขึ้นมา 1,600 แถวเนี้ย 1,630 แถวเนี้ย
อืม
ตัวที่ดันขึ้นมาเนี่ยเป็นพลังงานกับแบงค์นะ
ถูก
แต่รอบนี้ไม่ใช่นะ
เออรอบ
รอบนี้คือรอบนี้พลังงานไม่เล่นแบงค์ไม่เล่นนะรอบนี้คือโรงพยาบาลขนไอเรือ
ครับ
อะไรอะค้าปลีก
อืม
มันเปลี่ยนหน้าเล่นนะ
ครับ
เห็นไหมแต่ดัชนีขึ้นมาที่ 1,630 เหมือนเดิมนะ
อืม เปลี่ยนกลุ่มอ่ะ
เปลี่ยนกลุ่มถูกต้อง
อืม
แล้วมันจะไม่เปลี่ยนกลุ่มต่อเหรอ
อืม เออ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 จริงแฮะ
เข้าใจความหมายผมไหมคุณลองไปได้
ครับ
ถ้านั้นคุณได้ฟังนะลองกลับไปย้อนดูได้เลยฮะ
อืมอืม
ว่าคราวที่แล้ว 1,630 กลุ่มไหนขึ้น แบงก์กับพลังงานแน่นอน
ได้ครับอืมต้องย้อนกลับไปดู
รอบนี้เปลี่ยนกลุ่มแล้วถ้ามันจะดันต่อ เนอะน่าคิดเนอะ
อืมเนาะ ก็จะเป็นตัวไหนนะ
เนอะ
เออก็อาจจะเป็นกลุ่มโรงไฟฟ้าที่พี่กระจังแนะนำก็น่าจะได้นะ
ก็บอกไปแล้วอ่ะ ก็ผมก็มองไว้ว่า เนาะก็ไม่น่าหนีกลุ่มนี้นะเพราะว่าพยายามหากลุ่มที่มัน
อืม
laggard ก็เนี่ยแหละค่ะเหลือ2กลุ่มนี้แหละ
ครับ
ICT กับโรงไฟฟ้านี่แหละนะครับเราก็
ครับ
ดักเก็บไว้ก่อนนะฮะ
ครับพี่ พี่กระจังครับอีกตัวอีกอย่างนิดนึงนิดนึงนิดนึงคือเมื่อกี้พี่กระจังบอกว่า พอเราฉีดวัคซีน
ครับ
อมตะได้ผลไปน่าจะได้ประโยชน์
ครับ
แล้ว AOT ล่ะ
คือจริงๆมันได้ประโยชน์นะ AOT แต่ว่าเรื่องของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเนี่ยมันไม่ง่าย
อืม
นะครับคือก่อนโควิดเนี่ย นักท่องเที่ยวแบบหน้าไหนยังไงเป็นโรคหวัดโรคนู่นนี่นั่นคุณเข้าได้หมดถูกไหมถ้ามันไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงไม่ได้เป็นโรคติดต่อร้ายแรงถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ครั้งนี้ไม่ใช่นะครับผมว่ามันจะค่อยๆเปิดแบบประมาณว่าใครฉีด2โดสคุณเข้าได้ใครยังฉีดไม่ครบห้ามเข้า
ครับ
มันจะเป็น step step ไปแล้วก็ตอนนี้แต่ก่อนเนี่ยนักท่องเที่ยวจากทุกทวีปทุกภูมิภาคเข้ามาได้หมดถูกไหมฮะ แต่ถามว่าถ้าสมมตินะตอนนี้สมมติเป็นนักท่องเที่ยวจากอินเดียเนี่ยที่ยังมีการระบาดเยอะๆเนี่ย
ครับ
เราก็โอ้โหกลัวเหมือนกันถูกไหมเราก็เสียวๆเหมือนกันเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยผมว่ากลุ่มท่องเที่ยวมันได้อยู่แต่ว่ามันจะฟื้นหลังสุด
อืม
เข้าใจความหมายเนอะ
ครับพี่
ครับผม
ได้ได้ได้คราวนี้แล้ว
มันจะเป็นพวกกลุ่ม real sector ได้ก่อน
อืม
ครับผม
ได้แสดงว่าที่ราคาที่ขึ้นมานี้มันเป็นแค่ rebound อยู่เหรอ
AOT ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่ AOT
ก็ คือราคาเนี้ย เป็นช่วงของการ rebound ใช่นะฮะถูก
อืม
แล้วก็ อีกนิดนึงนะครับอยากให้นักลงทุนลองกลับไปดูย้อนหลังนะฮะ AOT Mint Samtel ลองเข้าไปดูนะครับราคานี้คือราคาก่อนโควิด
ราคาก่อนโควิด ช่วงมีนา
โควิดประมาณสักตุลา19
ตุลา19ลองย้อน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  อ้อนั่นไง ใช่เลยครับพี่
<laughs> แล้วถามว่าตรงนั้นมันไม่มีโควิดนะ
อืม
แต่ตอนนี้ราคาคุณ <laughs> เข้าใจความหมายไหมคุณราคาคุณมารอตอนที่มันไม่มีโควิดแล้วอะ
อืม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 
แล้วผมถามว่าอัพไซด์มันเหลือมันก็มีแต่มันไม่เยอะ
มันก็ตันๆนะ
มันก็ตันๆมันก็เล่นได้ก็ตันแต่มันก็ตันๆแค่นั้นเอง
ครับ
ลองไปดูเลยครับมิ้นท์แซมเทล AOT คล้ายกันหมด
อืมได้ครับได้
อันนี้พวกนี้คือนักลงทุนจะต้องทำการบ้านนะ
ครับ
คือไม่ใช่ว่าผมมาพูดแบบเมคนู่นนี่นั่นนะคือผมก็ทำการบ้านมาก่อนว่าหุ้นตัวไหนที่แบบก่อนโควิดเป็นยังไงหลังโควิดเป็นยังไงเราก็เปรียบเทียบได้ว่าตัวไหนที่เราควรจะแนะนำ
อืม ได้ครับพี่กระจังอุ้ย มีพี่ๆนักลงทุนบอกว่าบอยคุยเลยเวลาแล้วค่ะโอ้โหสนุกจริงสนุกจริงเวลาได้คุยอะไรแบบนี้กับพี่ๆนักวิเคราะห์นะครับ ลืม เลยมาโอ้โห เลยเวลามาเยอะเลยได้ครับพี่กระจังเอาว่าแต่พี่กระจังไปฉีดวัคซีนยัง
ครับ ยังเลยครับยังไม่ได้คิวเลย
เอ้าได้คิวเมื่อไหร่
พอดีอยู่ปราจีนไงไม่ได้อยู่กรุงเทพ
อ๋อ
เราก็เลยคิดว่าแบบอยู่ตรงนี้มัน ก็ปลอดภัยดีอะไรเงี้ยก็มันก็อยากเข้ากรุงเทพ <laughs> เอาตรงๆก็เลยเดี๋ยวรอคิวกัน
ได้ครับได้ครับ เราไม่ได้เจอกันนานมากอ่ะพี่กระจัง
ใช่ใช่
ได้ครับพี่กระจังคิดถึงนะครับ
คิดถึงเช่นกันนะฮะ
<laughs> ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณพี่กระจังมากนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ โอ้โหบอยเลยเวลามาเยอะจริงๆด้วยต้องขออภัยสนุกจริงครับได้คุยกับพี่นักวิเคราะห์พี่ๆสนุกไหมครับได้